คุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจ ประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand and อีวี เอ็กซ์โป 2023 แถลงข่าวความพร้อมของการจัดงานในปีนี้ มีความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นในทุกมิติ ทั้งในส่วนของค่ายรถยนต์ใหม่ ที่ตอบรับเข้าร่วมงานมากขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา รวมถึงขยายขนาดพื้นที่ จัดโซนใหม่กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ เพื่อจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับจำหน่าย โซนทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าภายในฮอลล์ในส่วนผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว มีตั้งแต่อีโคคาร์ไปจนถึงซูเปอร์คาร์ที่สำคัญยังมีการรับประกัน 5 ข้อ และจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของงานตลอด 10 ครั้งที่ผ่านมา Fast Auto Show Thailand and อีวี เอ็กซ์โป 2023 ปีที่ 11 จะจัดระหว่างวันที่ 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ฟาสต์ออโต โชว์ ไทยแลนด์ แอนด์ อีวี เอ็กซ์โป 2023 นะครับ ก็เป็นงานครั้งที่ 11 ปีนี้เราเพิ่มพื้นที่ขึ้นนะครับจาก 15,000 ตารางเมตรเป็น 20,000 ตารางเมตร แล้วก็มีส่วนของ EV เข้ามาในฮอลล์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนพื้นที่ที่เพิ่มขึ้น ในงานเองเนี่ยเราคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีคนเข้าชมงานประมาณ 220,000 คน แล้วก็คาดการณ์ยอดการจำหน่ายรถยนต์ ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 1,400 คัน แล้วก็รถยูสคาร์อยู่ที่ 600 คัน เข้าชมฟรีครับ มีของรางวัลแจกกันทุกวันด้วยครับ เชิญชมนะครับ